อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน
สนับสนุนโดยวาโก้บอดี้เบสตาร์คอลเลกชันหนึ่งสองห้าสอง New Mitsubishi Mirage Limited Edition Be Bold Be Your Best
น้องลิลลี่ครับ มาเหนื่อยๆเนี่ยมานั่งพักก่อนนะครับเชิญ
โอ้โห พอลล่าอยู่มาตั้งหลายปีเคยไหมคะจะยกเก้าอี้ให้พอลล่าแบบเนี้ย
โอ้พี่ก็พูดเกินไป ผมยกให้พี่ตั้งหลายครั้งนะ
ยกให้นั่ง
ยกฟาดนี่แหละ
ยังจะไปขู่พี่พอลล่าเขาอีกแต่พี่อะเห็นลิลลี่เขาหน้าตาดีหน่อยพี่ก็เลือกปฏิบัติแล้ว แต่พี่พอลล่าไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับผมเนี่ยยังไงพี่พอลล่าก็สวยเหมือนใหม่
ใหม่ดาวิกา
ใหม่ใช่มนุษย์แทน อุ๊ย นี่ลิลลี่แทนเป็นด้วยเหรอ ไปเลยพี่พอลล่าผมได้คู่หูคนใหม่แล้ว
เอ้าแค่ทันได้ก็ไล่พี่เลยเหรอคะเนี่ย
เออไอ้ซันโอ้โห พี่พอลล่านี่มีอะไรดีกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ
อืม
ทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านเนี่ยถ้าพี่พอลล่าไม่อยู่แล้วใครจะทำฮะ
ถูกค่ะ
หรือว่าลิลลี่ทำได้ครับ
ทำได้ค่ะ
อ้าวงั้นพี่ออกไปเลยดิพี่
เอ้า โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้พี่พอลล่าไม่ต้องร้องนะคะ ใครไม่รักพี่พอลล่าเชิญรักพี่พอลล่านะคะ
โอ้มันต้องแบบนี้สิคะน้องเชอของพี่พอลล่า
อุ้ย มีโพนี่ด้วยลาก่อนนะคะพี่พอลล่า
เอาเอาเอา
เชอ
เชอ
ขอโทษพี่เขาขอลูกแล้ว
ขอโทษค่ะ
ดูสิคะน้องเชอก็เป็นไปกับเขาด้วยอ่ะ นี่แหละนะคนน่ารักมักโดนแกล้ง
นี่อารมณ์ดีกันทั้งบ้านเลยนะคะถึงว่าพี่พอลล่าบอกว่าทำงานที่นี่แล้วมีความสุข แล้วนี่พี่ใกล้เสร็จหรือยังอะไปหาอะไรกินกัน
อืม
อ๋อไม่ต้องไปกินอะไรข้างนอกนะครับกินด้วยกันที่บ้านก็ได้ครับ
อืมไม่เป็นไรดีกว่าค่ะเกรงใจอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องคิดมากหรอกไอ้เอ๋ยไม่ได้จีบน้องหรอกเพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้ชอบผู้หญิงมันชอบผู้ชาย
ผีปอบเดี๋ยวน้องเขาก็เข้าใจผิดหมด มือกูแมนเต็มที่เว้ย หมายถึงว่าฟาดหน้ามัน ไปพี่พอลล่าไปช่วยผมจ่ายตลาดแป๊บหนึ่งจะได้เลือกด้วยว่าวันนี้จะกินอะไรกันดี
ได้ค่ะคุณนาย
แล้วเหรอ
พี่พอลล่านี่ขอคุยอะไรด้วยแป๊บหนึ่งสิ
อ่ะอ่ะไปไปมือนะคะ
ไปไลฟ์กันต่อดีกว่าไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
อ่ะมีอะไรก็ว่ามา
ลี่มีปัญหา
ฮะนี่จะบอกนะว่าแกท้องอ่ะฮะท้องกับใครท้องเมื่อไหร่กี่เดือนแล้วแล้วแกไปฝากครรภ์หรือยังพ่อเด็กมารับผิดชอบไหมเนี่ย
ฟังก่อนลี่ไม่ได้ท้อง
แล้วไปฉันนึกว่าแกจะใจแตกเหมือนเด็กแถวบ้านนะเด ดีแล้วล่ะที่แกไม่ทำตัวอย่างนั้นน่ะ แกเนี่ยเป็นความหวังของบ้านนะได้เรียนสูงๆจบออกมาจะได้มีงานทำดีๆมีเงินไปเลี้ยงดูพ่อแม่
ลีรู้แล้วนะตอนนี้รี่ก็ตั้งใจเรียนอยู่ แต่ว่าตอนนี้จะต้องลงเรียนภาษาเพิ่มนะสิ แต่ว่าเงินมันดันไม่พออะก็ว่าจะมาขอเพิ่มจากพี่อะ
กูว่าแล้วไง เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นหนึ่ง
ทำไมมันแพงงั้นน่ะนี่แกเรียนภาษาดาวพลูโตไงเนี่ย
ภาษาจีนนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นหลักสูตรพิเศษ มันก็เลยแพง
ฉันมีไม่พอหรอกนะ เพิ่งส่งไปให้แม่เนี่ยเหลือก็แค่ห้าพันแล้วต้องใช้ทั้งเดือนอ่ะ
นี่เพื่อนๆลี่มันก็เรียนกันไปหมดแล้วว่า ลี่กลัวเรียนไม่ทันเพื่อนนะสิ เด็กบ้านนอกอย่างเราพื้นฐานภาษาอะไรก็ไม่ดีเท่าคนอื่นเขา
เออ เดี๋ยวฉันลองหางานใหม่ทำเพิ่มแล้วกัน แต่ก็ไม่รับปากนะว่าจะหาทันเดือนนี้อ่ะ เฮ้ยทำไมมันแพงจังวะ
หิวจังเลยอะค่ะ อ๋อ ขอบคุณพี่ๆนะคะที่ส่งขนมมาให้เชอ ลองท้องได้พอดีเลยค่ะ ใครอยากส่งขนมมาให้เชออีกฝากมาที่พี่ซันได้เลยนะคะ
ถ้าขนมอ่ะให้เชอแต่ถ้าเป็นเบอร์เธอส่งมาให้ผมนะครับ
น้องๆน้องๆจ๋าทำอะไรกันอยู่จ๊ะเนี่ย
เอาเอาเอาน้าจันอะไรมาพอดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าคนนี้น้าจันนะครับแนะนำก่อนคนนี้น้าไลครับ
สวย
เฮ้ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราให้น้าจันมาสอนเชอร้องเพลงลูกทุ่งดีกว่า ขอบอกไว้เลยนะครับผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาครับระดับก็จักรพันธ์ยังต้องทัก
ทักว่าร้องเก่ง
พี่พี่ลืมรูดซิป อ่ะฝากกล้องน้าจันหน่อยครับ นี่แต่ก่อนเชอจะร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะเรามาวอร์มเสียงก่อนดีกว่า ถ้าพี่ชี้นิ้วขึ้นแบบนี้เชอต้องร้องเสียงสูงแต่ถ้าพี่ชี้นิ้วลงแบบนี้เชอต้องร้องเสียงต่ำ โอเคไหมครับ
ค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วร้องเลย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจ ของโทรแม่เบอร์โทร
โอ้ยน้องซันไม่ไปแกล้งน้องทำไมเห็นไหมเนี่ยเหรอชี้สีสัวจริงเนี่ยน้องคอจะหักอยู่แล้ว
โอเคโอเคไม่แกล้งเชิญแล้วครับอ่ะเดี๋ยวให้นัทจันเนี่ยทำหน้าที่เป็นคุณครูสอนร้องเพลงดีกว่า
ยินดียินดี
เป็นอะไรพี่ดูเหม่อ
เปล่าค่ะ
โอ้เปล่าอะไรเมื่อกี้นะที่ตลาดเดินผ่านแผงปลาดุกปลาดุกกระโดดตอดหน้าพี่ไม่รู้ตัวเลย เป็นอะไรบอกผมได้นะพี่
ก็เรื่องน้องสาวนี่แหละค่ะ มันมาขอเงินไปโรงเรียนเพิ่มอะค่ะแต่พอลล่าไม่มีจะให้อะ
เอ้า ยืมผมก่อนไหมพี่
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณเอิร์ธเดือนที่แล้วยืมไปยังไม่ได้คืนเลยอะค่ะ พอลล่าว่าจะไปหางานเพิ่มดูก่อนแล้วกันค่ะ
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
ถามอะไรเหรอคะ
ไม่ได้ถามน้าร้องให้หนูร้องตามไหมลูกอืมนะ
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
โอ้ย นี่ซันให้น้องไลฟ์อีกแล้วเหรอฮะ วันนี้แกไลฟ์กี่รอบแล้วเนี่ย
เออ นับแป๊บนึงนะพี่หนึ่งสอง
ไม่ให้นับฉันด่าแกอยู่
อุ้ยน้องเอิร์ธจะไปด่าน้องซันทำไมเหรอในไลน์น่ะอุ้ยเห็นไหมคนเอ็นดูน้องเชอต้องเยอะต้องแยะน่าจะดีใจเนาะ
โอ้โหมันก็ไม่ใช่เรื่องไม่นะ ทำไมเราต้องไปเที่ยวไลฟ์บอกคนอื่นด้วยว่าเราทำอะไรกันอยู่ สู้เอาเวลาพวกนี้ มาทำสิ่งที่มีประโยชน์ไม่ดีกว่าเหรอ
วันนี้มาเยี่ยมพี่สาวบ้านน่ารักจัง เห็นพี่พอลล่าบอกว่าพี่วินเป็นผู้กำกับอยู่สอนอไหนล่ะคะ
จะเอาคำตอบแบบจริง หรือว่าเล่นๆหรือว่าแบบกระเซ้าเย้าแหย่ครับ
เอาแบบจริงค่ะ
ถ้าแบบจริงเนี่ย พี่เป็นผู้กำกับโฆษณาไม่ได้เป็นตำรวจครับ
อืมแล้วแบบเล่นๆล่ะคะ
ดูหน้าก็รู้ สอนอทองหล่อ
แล้วแบบกระเซ้าเย้าแหย่ล่ะคะ
สอนอ มักกระสัน
โอ้ สมแล้วที่พี่พอลล่าบอกว่าอย่าเข้าใกล้พี่วิน เพราะอันตราย
มาแล้วครับ
แหม คุณวินคะนี่ คุณวินจะทำอะไรน้องสาวพอลล่าคะถ้าจะทำเนี่ยทำพอลล่าเถอะค่ะ พอลล่ายอมพลีกายให้คุณวินแทนน้องค่ะ
โอ้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยครับแค่คุยเล่นเฉย
บักวิน บักบ่เป็นตาซี่แตก เอ้า ฉันบอกว่าให้เอากล่องนี้ไปเก็บบนห้องทำไมไม่ยอมไปเก็บสักที
เอาไว้หันละมันบ่เสียดอกบ่เห็นบ่เฮ็ดงานอยู่นี่ห้าบักตาเบิด
บ่ได้ตาเบิด มึงก็รู้ว่ากล่องนี้มันแพง ไหนจะพระตั้งหลายหมื่นไหนจะทองอีก
โอ้ยอยากไล่หูดิ
มึงอยากไล่หูแต่กูอยากไล่มึง ใส่ยังไม่เคยได้บัก
เออวางไหนเอ้ย ไว้ไงครับ อ๋อได้ครับได้ครับ สักครู่นะคุณราคา ขอเรื่องงานใช่ไหมครับใช่ครับเตรียมเอาไว้หมดแล้วครับ
พี่พอลล่าครับรบกวนเอาของไปวางไว้บนครัวนะครับแล้วก็เอากล่องทองเนี่ยไปเก็บบนห้องผม
เอาค่ะ
เดี๋ยวเข้าน้ำกัน
ก็สร้อยที่ฉันซื้อให้แม่ไงสร้อยเล็กๆอ่ะ ไม่มีว่ะ
ใน